สวัสดีครับวันนี้พาท่านมาพบกับเหรียญ1บาทนะครับเหรียญ1บาทขององค์การ FAO นะครับองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับหรือบางท่านเรียกว่าเหรียญโปรยข้าวนะครับในปีพ.ศ. 2520นะครับนี่คือด้านหลังนะครับอันนี้คือด้านหลังมาให้ดูรายละเอียดกันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูด้านหน้ากันก่อนนะครับดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ นี่เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญ1บาทนะครับเหรียญ1บาทในสมัยรัชกาลที่9นะครับ เหรียญ1บาทนะครับดูด้านหน้าครับด้านหน้าครับด้านหน้านี้ก็จะเป็นรายละเอียดกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทรงประทับยืนนะครับ ผินพระพักตร์ไปทาง ขวานะครับ แล้วก็ทรง หว่านพันธุ์ข้าวนะครับทรงหว่านพันธุ์ข้าวนะครับ ทรงหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับโดยมี พระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ทรงถือพานพันข้าวประทับยืนอยู่ด้านขวามือของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็เบื้องขวานะครับเบื้องขวาด้านบนก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับแล้วก็ ต่อมาก็เป็นรัชกาลที่9นะครับรัชกาลที่9นะครับรัชกาลที่9นะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญมาชมกันนะครับด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น สำหรับรูปแบบอย่างนี้นะครับ เป็น รูปของแม่โพธิ์ศพนะครับแม่โพธิ์ศพนะครับนั่งพับเพียบนะครับเท้าแขนนะครับแล้วก็ มือขวาถือรวงข้าวนะครับมือขวาถือรวงข้าวนะครับ ใต้รูปแม่โพธิ์ศพก็จะมีข้อความภาษาโรมันนะเป็นอักษรโรมันนะเป็นอักษรโรมันว่า FAO นะครับ FAO นะครับแล้วก็ FAO นี้ก็ย่อมาจากองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ ริมขอบเบื้องบนนะครับเบื้องขอบเบื้องบนนะครับ มีข้อความว่านะครับ ไม่ใช่เบื้องบนนะเบื้องล่างนะครับเบื้องริมขอบเบื้องล่างนะครับโทษทีนะครับพ.ศ. 2520นะครับมีข้อความ2520นะครับด้านซ้ายมือมีเลขไทยนะครับ เลขไทยของเหรียญนะครับมีเลขไทยนะครับเป็นเลข1นะครับแล้วก็ ด้านขวามีคำว่าบาทนะครับ เป็นบอกป้ายราคานะครับราคาเหรียญนะครับ โดยรวมแล้วเป็นแค่นี้นะครับนี่แค่นี้นะครับเป็นพระแม่โพธิ์ศพนะครับพระแม่โพธิ์ศพ นะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้อยู่ที่ประมาณนะครับ7กรัมได้นะครับ7กรัมได้นะครับเหรียญอยู่ที่25มิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่25มิลนะครับ ลักษณะของเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญกลมนะครับแล้วก็ขอบเหรียญก็จะเป็นเฟืองจักรนะครับเป็นเฟืองจักรนะครับ เป็นเฟืองจักรโดยรอบนะครับขอบเหรียญกลมมีเฟืองจักรโดยรอบนะครับ เหรียญนี้อาจจะค่อนข้างบางนะครับเบามากนะครับ เหรียญนี้ประกาศใช้กันเมื่อวันที่4นะครับวันที่4พฤษภาคมนะครับนะครับพ.ศ. 2520นะครับนะครับนะครับ นะครับ ก่อนประกาศใช้กันก่อนวันแรกนาขวัญนะครับนะครับชนิด1บาทชนิดราคาหน้าเหรียญก็1บาทนะครับแต่ราคาที่นักสะสมหากันก็มีราคากันอยู่นะครับมันก็เกินราคาหน้าเหรียญแน่นอนนะครับนะครับอยู่ที่สภาพของเหรียญนะครับสภาพของเหรียญผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งานนะครับนักสะสมก็ต้องคำนึงถึงจุดนี้ด้วยครับ เขาจะให้ราคาในราคาเหรียญนั้นเขาดูสภาพเหรียญนะครับว่าใหม่เก่ายังไงนะครับนะครับ นะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญไม่มีไส้นะครับเป็นเหรียญสีขาวนะครับเป็นเหรียญสีขาวไม่มีไส้ทองแดงนะครับนะครับ นะครับ ครับ จำนวนการผลิตนะน่าจะอยู่ที่2 ล้านเหรียญนั่นโดยประมาณนะครับ2 ล้านเหรียญนะครับในปีพ.ศ. 2520 นี้นะครับอยู่ที่2 ล้านเหรียญนะครับ2 ล้านเหรียญนะครับ นะครับเหรียญนี้คือเหรียญบางท่านก็บอกว่าเหรียญโปรยข้าวนะครับโปรยข้าวนะครับนะครับ เป็นเหรียญที่องค์การอาหารและเกษตร สร้างนะครับเป็น FAO นะครับ FAO นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ที่มีความหมายกับ พวกเกษตรกรมากมายมากมากนะครับเป็นเหรียญที่ทรงโปรยพันธุ์ข้าวไม่พันธุ์ข้าวนะครับนะครับขอบคุณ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 สำหรับการติดตามรับชมนะครับนะครับเลี้ยงไม้มีเหรียญเยอะๆมีเหรียญใหม่ๆมีเหรียญสะสมอีกหลายอย่างนะครับจะให้เพื่อนๆได้สะสมกันไหมให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับส่วนราคาเลี้ยงไม้ไม่มีราคามาเสนอนะครับนะครับต้องใครจะสะสมก็ต้องไปติดต่อหาราคากันเองนะครับนะครับไม่ได้เอามาเสนอราคาหรือไม่ได้เอามาตีราคาเพื่อจะเป็นการแลกเปลี่ยนเงินตราอะไรทั้งสิ้นนะครับนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เรื่องวันลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ